สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยนะคะ เช้านี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ เมื่อคืนฝนตกนะคะ ตอนนี้ก็น้ำฝนอยู่ที่สวนผักนะคะ ที่พี่ๆเนี่ยคุ้นเคยกันเนาะ เช้านี้เราก็จะมาเก็บผักปลอดสารพิษเช่นเคยนะคะเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำเมนูอร่อยๆกินค่ะ โอ้โห ช่วงนี้เนี่ยจะมีฝนก็มี จะมีแดดก็มีนะคะเนาะ เพราะว่าดูสิคะ หมอกกำลังขึ้นสวยๆเลยเช้าวันนี้นะคะ ล่าสุดที่น้ำฝนถ่ายให้ชมอะ ผักมันจะไม่เยอะขนาดนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยทุกแปลงทุกแปลงก็คือจะมีแต่ผักสวยๆเท่านั้นแล้วนะคะ เช้านี้เราจะเลือกเก็บเป็นผักอะไรดี เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เช้านี้ที่เรามาเนี่ยเราจะได้เห็นผักสวยๆ ผักปลอดสารพิษนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือจะเป็นยอดถั่วลันเตานะคะ อีกประมาณ 2 วันก็สามารถเอาไปขายได้แล้วค่ะ ยอดถั่วลันเตาก็เราจะไม่ไว้แบบว่าให้มันมีผลอย่างนั้นนะคะ เราจะไว้ให้ประมาณให้มันขึ้นหนึ่งยาวกว่านี้นิดนึงก็ตัดขายค่ะ เพราะว่าเขาจะไปใส่ในก๋วยเตี๋ยวหรือว่าไปจิ้มน้ำพริกอะไรอย่างนี้ต่างๆนะคะเนาะ ส่วนฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นผักนะคะ ผักขมค่ะ นี่เนี่ยภาษาลาหู่เนาะเขาจะเรียกว่าผักขมค่ะ แล้วก็มันจะเป็นสองแบบนะคะ ผักขมกับผักกาดขาวเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันนะคะ เนี่ยนี่ก็คือจะเป็นผักกาดขาวนะคะ ที่บนดอยเขาเรียก อันเนี้ยจะผักสองชนิดเนี่ยก็จะมีความแตกต่างนะคะ อันนี้มันจะไม่มีกลิ่น แต่อันเนี้ยมันจะมีกลิ่นอยู่ในตัวของมันค่ะ เวลาที่เอาไปแกงกินหรือว่ายำกินก็อร่อยพอๆกันเลยนะคะ เขาเรียกว่าผักขม แต่ว่าที่จริงเนี่ยมันไม่ได้ขมนะคะ มันก็อร่อยเหมือนกันค่ะ โอ้โห แล้วก็จะมีผักชีนะคะ ผักชีลาวเนาะ เขาเรียกว่า ไม่แน่ใจเรียกถูกหรือเปล่านะคะ อันเนี้ยจะเป็นผักชีลาว เวลาที่เราทอดไข่นะคะ เราก็ใส่ในไข่เนี่ยจะอร่อยมากนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีผักเยอะมากๆเลยนะคะเนาะ อันเนี้ยเราจะไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ นอกจากใส่ขี้ไก่ แล้วก็ขี้หมูอะไรอย่างนี้นะคะเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นผักบุ้งนะคะ ช่วงนี้ผักบุ้งก็ปลูกได้นะคะ บนดอยผักบุ้งก็สวยเหมือนกัน โอ้โห เป็นแถวเลย กำลังขึ้นแบบสวยๆนะคะเนี่ย อันนี้ แล้วก็ถัดจากผักบุ้งนะคะ นี่ฝั่งนี้จะเป็นผักชีค่ะ ผักชีต่อไปเราจะได้ไม่ต้องซื้อกินในตลาดแล้วนะคะ เพราะว่าคุณแม่ก็เริ่มที่คุณแม่ปลูกไว้เนี่ย มันเริ่มออกแล้วนะคะ เหมือนกันเลยเนาะ หนึ่งแปลงกับสองแปลงเนี่ยผักชีเหมือนกัน ผักชีที่คุณแม่ปลูกอะมันจะหอมมากเลยนะ เนี่ยมันจะแบบสวยแล้วมันจะหอมมากนะคะ นี่เหมือนกันเนาะ เหมือนที่เขาขายในตลาดเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปตะลุยเก็บผักกันก่อนนะคะ เอาไปตำน้ำพริกนี่อร่อยนะ ผักชีประมาณเนี้ย กลิ่นมันจะหอมมาก ต่อไปไม่ต้องซื้ออะไรกินแล้วนะคะ นอกจากว่าเนื้อหมูเนาะ เดี๋ยวน้ำฝนไปเก็บผักฝั่งนู้นก่อนนะคะ เช้านี้เราได้ผักกาดค่ะ ก็ผักอย่างอื่นเนี่ยยังไม่เก็บไปนะคะเนาะ เพราะว่าน้องฝนเนี่ยจะเอาผักอันนี้นะคะเนาะ ไปล้างให้สะอาดแล้วจะไปจิ้มกินน้ำพริกกับเช้านี้นะคะเนาะ ก็จะมีข้อดีนะคะเนาะ เรามีผักของตัวเองใช่ไหม เราปลูกผักไว้กินแบบใช้ชีวิตแบบว่าเศรษฐกิจพอเพียงอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะลดค่าใช้จ่ายเยอะเลยนะคะเนาะ ผักกาดเนี่ย ผักกาดของแม่เนี่ยมันจะมีความกรอบแล้วก็อร่อยมากๆนะคะเนาะ ไว้น้องฝนมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะคะ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องฝนด้วยนะคะ สำหรับเช้านี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย